เอาละฮะต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม FIFA Online 3 กันนะครับผมมาเปิดการ์ด2ใบนะเป็นNew World Legend 1ใบแล้วก็ World Legend ผสม World Best Top 50 1ใบนะครับผม ID นี้ก็เป็น ID ของน้องปุณรัตน์นะเป็น ID ของน้องปุณรัตน์นะครับผมก็ขอบคุณมากที่มาให้ผมเปิดนะ ผมก็ งงๆอยู่นะว่า อันเนี้ย มันจะได้ปีWorld Legend ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ไหม แต่อันเนี้ยน่าจะได้มั้ง เพราะมันเขียนว่า New World Legend นะ เป็นนักเตะ World Legend ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมสดๆร้อนๆเลย อย่างงั้นผมขอเปิดใบนี้ก่อนละกันเนาะ ใบนี้น่าจะน่าลุ้นสุดนะครับผม ก็ มา ก็ขอให้อันเนี้ย ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ มันเจาะจงเฉพาะปีที่เป็นยังไงอะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่อะ World Legend ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ หรือว่าผสมกับตัวเก่าด้วยนะ ก็เดี๋ยวลองมาเปิดกันดูนะครับผม ขอเปิดใบนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ ผมเห็นช่วงนี้คนเปิด Legend เจ๊งบ่อยมากนะ เปิดพวก World Legend อะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างได้ตัวแบบไม่ดีอ่ะ ผิดกับก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งนะ ที่เปิดได้ตัวดีๆค่อนข้างเยอะ ก็ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันเนาะ โอเค มาลองดูกันแล้วกันนะผม ใบนี้ก็อาจจะไม่ค่อยน่าลุ้นเท่าไหร่นะ มา ใบนี้ก็เลยนะครับผม ไปครับผม ซูเคอร์เหรอ top 50ก็โอเคมั้ง ใช่ป่ะ มัน top 50อ่ะ มันมีโอกาสได้ World Best แล้วก็ World Legend ซูเคอร์ผมว่าไม่แย่นะ อันนี้เดาล้วนๆนะผมก็เพิ่งเคยเปิดไอ้ใบนี้เหมือนกันนะ ซูเคอร์ผมว่าไม่แย่นะ 840M หรือเปล่า หรือว่าแย่ เพราะมันผสม World Best กับ World Legend นะ ใบนี้ โอเคครับผม น่าจะถือว่าใช้ได้หรือเปล่านะ ก็ มาใบต่อไปนะครับผม ใบนี้แหละ น่าจะของจริง World Legend ชุดใหม่เนี่ย ได้รับนักเตะแบบสุ่ม1คนจากนักเตะ World Legend ชุดใหม่ น่าจะตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ไม่รวมกับตัวเก่าแน่นอน ถ้าเขียนอย่างนี้นะ โอเคครับผม มันก็มีหลายตัวนะที่แพงๆ ใบนี้นะครับผม โอเคไหม แต่ผมไม่รู้เลยนะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ แต่เอาถ้าที่ผมอยากได้นะ ผมอยากได้แลนกิ๊กนะ แลนกิ๊กน่าจะดูดีสุดปะ โอเค มาผม นับ 3 2 1 ไปพร้อมกัน 3 2 1 ไป โอ้โห น่าจะโคตรแย่เลยนะตัวนี้ ดูแล้ว เพราะราคา Legend ตัวใหม่มันไม่น่าถูกขนาดนี้ป่ะ แต่ว่าตัวนี้น่าเป็นแบบตัวแบบล่างๆเลยอะ โอเค ขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามารับชมกันขอบคุณทุกไลค์ทุก sub ทุกแชร์ทุกการติดตามเลยนะยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ stream หน้านะครับผมหรือว่าคลิปหน้านะ วันนี้ ไปก่อนนะผม บ๊ายบาย